ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยฟุตบอลนิวนะครับซึ่งวันนี้แอดมินเม้งนะฮะก็มากับบทวิเคราะห์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งจะนำมาวิเคราะห์ก็คือคู่ระหว่างชุนบุฮุนไดพบกับสิงห์เชียงรายนะครับ ก็วันนี้เรามาลุ้นทีมจากประเทศไทยของพวกเรานะครับนั่นก็คือสิงห์เชียงราย โดยรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนัดแรกกลุ่ม เอส นะครับ เป็นการแข่งขันเตะกันที่สนามเป็นกลางนะฮะนั่นก็คือบุญโยกอสเตเดียมที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับโดยคู่นี้เนี่ยเตะกันตามเวลาประเทศไทยก็คือห้าทุ่มนะฮะ โดย ช่องที่ได้รับการถ่ายทอดสดนั่นก็คือ True Sport เอช ดี สอง นะครับ แฟนๆถ้าใครติด True Sport ก็มีโอกาสได้ดูถ่ายทอดสดในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในครั้งนี้นะฮะ วันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ตามรุ้นเชียร์สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของพวกเรานะครับจากประเทศไทยนะครับ บอลนอกก็แค่ชื่นชอบนะครับแต่บอลไทยคือสายเลือด วันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่ ความพร้อมของชุนบุฮุนไดมอเตอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นแชมป์เคลีกนะฮะ มีดีกรีการเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ถึงสองสมัยนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นตัวเต็งด้วยในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ เคยคว้าแชมป์มาแล้วในปี สองพันหก และ สองพันสิบหก นะครับส่วนปีนี้เนี่ยที่ได้เข้ามาลุยในศึก เอ ซี แอล ในฐานะทีมแชมป์เคลีก ของเกาหลีใต้นะครับเรียกได้ว่า ฟอร์มการเล่นโหดพอสมควรนะครับสำหรับ ชุนบุฮุนได ส่วนสภาพทีมในเกมนี้นะครับ มีรายงานข่าวระบุว่าชุนบุฮุนไดนะครับมีปัญหาผู้เล่นที่บาดเจ็บรบกวนอยู่สองรายนะครับ นั่นก็คือแข้งจอมเก๋า ชูยุนซอยนะฮะแบ็คขวาในวัยสามสิบสี่ปีที่รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะครับไม่น่าจะสามารถลงเล่นได้ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออีซึงกีนะฮะมิดฟิลด์ในวัยสามสิบสามปี ก็มีการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับซึ่งก็จะพลาดการลงสนามช่วยทีมทั้งคู่นะฮะ ก็ไม่ฟิตนะครับแล้วก็บาดเจ็บ ส่วนด้านอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะครับก็นำมาโดยผู้เล่นตัวหลักๆเลยฮะได้แก่ อียองแบ็คขวาดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้เลยนะครับคิมโบคยองนะฮะกองกลางซึ่งคนนี้เนี่ยเคยไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับคาร์ดิฟซิตี้มาแล้วนะฮะ ส่วน นักเตะชาวต่างชาตินะครับ ก็ยังมีอยู่ภายในเต็มทีมเลยฮะ <laughs> สำหรับชุนบุฮุนไดนะครับไล่ตั้งแต่มาดูบราโวปีกตัวจี๊ดชาวแกมเบียนะฮะแล้วก็มี ซานิสลาฟ อิลยูเชนโกซึ่งเป็นกองหน้าชาวเยอรมัน เชื้อสายยูเครนนะครับเป็นลูกครึ่ง และอีกคนหนึ่งก็คือกุสตาโวหัวหอกเลือดสัมบัติบราซิล ก็มีนักเตะต่างชาตินะครับเรียกได้ว่าโอ้โหมาจากหลากหลายทวีปนะครับมียุโรป มีแอฟริกาแล้วก็มีอเมริกาใต้นะครับเรียกได้ว่าหลากหลายจริงๆสำหรับชุนบุฮุนไดนะครับนี่คือสภาพความพร้อมของพวกเขานะครับ อ่ะเรามาดูทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยของพวกเรานะครับนี่เป็น นัดแรกนะครับในการลงเล่น ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับโดยสภาพทีมตอนนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพราะว่านี่เป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันแล้วที่สิงห์เชียงรายได้เข้ามาโชว์ฝีเท้าในรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทัพนักเตะกวางโซมหาภัยได้เข้ามาเล่นในรายการนี้ ถึงแม้ว่าจะจอดป้ายเพียงแค่รอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ก็สามารถเก็บชัยชนะติดไม้ติดมือได้หนึ่งนัดนั่นก็คือการเอาชนะทีมดังอย่างเคลีกนะฮะอย่าง เอฟ ซี โซ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนคุ้มกำลังในตอนนี้นะฮะสิงห์เชียงรายนะครับก็ยังคงเป็นผู้เล่นชุดเดิมจากฤดูกาลที่แล้วนะฮะนำมาโดยตัวหลักๆอย่างบริสเนอร์ เอนริเก ชินภัทรลีออก บิลโรซิมา พร้อมด้วยแข้งชาวไทยนะฮะขออภัยนะครับพร้อมด้วยแข้งทีมชาติไทยที่บินตามมาสมทบที่อุซเบกิสถานนะครับไม่ว่าจะเป็น ศิวกรเตียนตระกูลนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาและ พิธิวัฒน์สุดจิตธรรมกุลนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยน่าจะถูกส่งลงสนามในเกมนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นแกนหลักของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับหลังจากไปทำภารกิจให้กับ ทีมชาติ ทีมชาติไทยนะทัพช้างศึกในศึกฟุตบอลโลกเพิ่งกลับมานะครับเรียกได้ว่าความฟิตยังมีนะฮะสำหรับสามคนศิวกรเตียนตระกูลเอกนิษฐ์ปัญญาพิทวัฒน์สุดจิตธรรมกุลนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะ เรามาดูรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับ ที่คาดการณ์นะฮะว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับ ชุนบุฮุนไดนะครับประกอบไปด้วย ซองบุมกึน อียองฮองจงโฮ คูจายอง อียูเฮือน ซอยยองจุน โมดูบราวโร เบกซึงโฮ คิมโบคยอน อีจุนอุน และกรุสตาโว ส่วนทางฝั่งของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ประกอบไปด้วย สารานนท์อนุอิน ชินภัทรลีออก ลิสเนอร์แอนริเก วสันต์อมแสน ธนศักดิ์ศรีใส โซจีอุน พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล สนุกรันทินจอม ศิวรักษ์เตียนตระกูล เอกนิษฐ์ปัญญาและบิลโรซิมา ต่อไปเราไปชมบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆคู่นี้นะครับแล้วก็ให้แฟนๆ ลองทายผลสกอร์มาดูนะครับว่า ชุนบุฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้เนี่ย จะชนะไหมนะฮะอันนี้นะครับแล้วก็ หรือจะเสมอหรือเป็นเชียงรายยูไนเต็ดของเราจะชนะนะครับก็ทายมาในคอมเมนต์กันนะครับอ่ะเราไปดูบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคู่นี้กันหน่อยนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยเป็นรองทุกประตูเลยนะฮะ ไล่ตั้งแต่ประสบการณ์นะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นในศึก เอ ซี แอล เป็นปีที่สองนะครับขณะที่ชุนบุ ฮุนไดเนี่ยเป็นขาประจำของทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะแถมยังคง เคยก้าวไปคว้าตำแหน่งแชมป์มาแล้วถึงสองครั้งนะครับก็ในปี สองพันหก และปี สองพันสิบหก นะครับเรียกได้ว่า เข้ามา เล่นในรายการนี้เกือบทุกฤดูกาลนะครับ <laughs> นี่คือ ความแข็งแกร่งของพวกเขานะครับนอกจากนี้แล้วนะครับทีมเชียงรายยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยก็มี เรื่องของสภาพร่างกายที่เป็นรองชุนบุฮุนไดอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องนี้ชุนบุฮุนไดเนี่ยน่าจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเรื่องสภาพความฟิต เรื่องสภาพความฟิตนะครับแล้วก็สภาพร่างกายเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะชุนบุฮุนได พวกเขาได้ลงเล่นในเกมลีกของเคลีกอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในขณะที่สิงห์เชียงรายเนี่ยเล่นในแมตช์สุดท้ายตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนะครับดังนั้นเรื่องความฟิตต่างๆเป็นรองอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับยิ่งเกมนี้เตะที่สนามบินกลางที่อุซเบกิสถานด้วยทำให้เชียงรายเนี่ยไม่มีจุดไหนเลยที่จะได้เปรียบนะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับก็คงต้องยอมรับนะฮะว่าเราเป็นรองนะครับสำหรับสิงห์เชียงรายก็คงจะเป็นชุนบุฮุนไดที่น่าจะประเดิมเก็บสามแต้มไปครอบครองแต่ว่าก็ยังมีเซอร์ไพรส์นะครับ ในเรื่องของใจของสิงห์เชียงรายเนี่ยจะต้อง สู้ให้ใจขาดดิ้นนะครับฉะนั้นนะฮะแอดมินก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรอง หลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้งทุกอย่างนะพูดง่ายๆแต่ว่ายังมีเรื่องของจิตใจนี่แหละที่เราจะต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทนฉะนั้นในวันนี้นะครับเราต้องเล่นบอลแบบ น่าเกลียดสักนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ แท็กติกเนี่ยมีอะไรใส่ไปหมดอย่างเรื่องของการถ่วงเวลาเรื่องของการเล่นนอกเกม หมายถึงการเล่นนอกเกมเนี่ยก็คือไม่ได้เล่นนอกเกมแบบน่าเกลียดนะครับเล่นนอกเกมแบบตอดเล็กตอดน้อยเออประมาณว่าทำลายจังหวะของชุนบุฮุนได แล้วก็ทำให้ทีมของเขาเนี่ยเล่นได้ยากนะครับพอจับบอลปุ๊บถึงบอลปั๊บเลยนะสิงห์เชียงรายนี่คือแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะก็เรื่องของสภาพจิตใจแหละที่จะสู้กับทีมจากเคลีกได้นะครับแต่แอดมินก็ยังคิดว่าชุนบุฮุนไดน่าจะเอาชนะสิงห์เชียงรายของพวกเราไปได้ไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองศูนย์ นะครับ แต่ก็ยังเผื่อใจไว้นะครับในเรื่องของการดึงแต้มกลับมาอาจจะเสมอก็ได้นะครับก็มีความเป็นไปได้แล้วแฟนบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับ คู่นี้ฮะ ก็ลองพิมพ์มา พูดคุยกันใต้คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ